ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ บนถนนหมายเลข สองสี่ นะครับ จะเป็นเส้นทาง ประโคนชัยปราสาทนะครับ ไปข้างหน้าก็ไปปราสาทไปสุรินทร์ไปศรีสะเกษทางโน้นนะครับ อันนี้ออกมาจากสี่แยกใหญ่นะครับ ผ่าน สถานีตำรวจผ่านหน้าอำเภอมาแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นทางไปนางรองนะครับไปตรงนะครับ อันนี้เราออกมาจากสี่แยกใหญ่นะครับ ก็ ผ่านสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็ผ่าน ปั๊มปตทนะครับ ยาวมานะครับ ก็จะมีพวกศูนย์โตโยต้านะครับ ศูนย์ มิตซูนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็เราเดินทาง ยามเช้านะครับ อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นตอนกลางคืนเนี่ยมองจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาทำธุระตอนเช้าๆเลยนะครับ มารับส่งนักเรียนนะครับ แล้วก็เดินทางกลับ บ้านนะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ ไปตรงข้างหน้านะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับ ขับไม่เร็วนะครับ ขับช้าๆนะครับเนี่ย ก็จะถึง อำเภอใหม่นะครับ ของอำเภอประโคนชัยนะครับ ตรงอำเภอนะครับก็จะเลี้ยวเข้า บ้านนะครับ บ้านหนองไผ่นะครับ ก็จะถึงตรงแยกนะครับ ก็จะเลี้ยวขวานะครับ ก็จะมียูเทิร์นด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวา ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ หมู่บ้านหนองไผ่นะครับหนองไผ่นะครับ นี่ครับก็จะผ่านศูนย์ ศูนย์โตโยต้านะครับ ศูนย์มิตซูก็มีนะครับที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่นานนะครับประมาณ ไม่ถึง สี่ห้า นาทีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้ผมขับช้าๆนะครับ ก็ตรงไปเลยครับ อันนี้เป็นถนน หมายเลขสองสี่นะครับ เส้นทาง ประโคนชัยปราสาทนะครับ แต่เราไม่ไม่ได้ดิ่งตรงไปปราสาทนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าสู่ หมู่บ้านหนองไผ่นะครับก่อน ตรงหน้าอำเภอใหม่นะครับของ อำเภอประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ที่เป็นป้ายสูงๆนี่น่าจะเป็น ศูนย์นะครับ ศูนย์ที่เปิดใหม่นะครับ เป็นของโตโยต้าพนมรุ้งนะครับ นี่เลยบรรยากาศยามเช้าตรู่นะครับ ก็ ดวงตะวันอาจจะขึ้น ยังไม่สว่างเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวอีกสายสักหน่อยนะครับ ก็จะสว่างนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านศูนย์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิดขวานะครับ ก็จะถึงหน้า อำเภอประโคนชัยเป็นอำเภอใหม่นะครับ แล้วเราก็เตรียมตัวนะครับ ชิดขวาเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ชิดขวานะครับ ก็จะมียูเทิร์นด้วยนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ ก็ดูรถที่จะสวนมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ชิดขวานะครับ นี่นะครับ นี่ครับถึงแยกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ เลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ บ้านหนองไผ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าอำเภอเลยนะครับก็จะไปหลังอำเภอก็ได้หรือจะมาตรงแยกใหญ่ตรงศาลาตรงนี้ก็ง่ายนะครับเนี่ย ก็ระวังรถนิดหน่อยนะครับเราก็ นี่เลี้ยวขวามาแล้วนะครับ ยิงตรงไปนะครับ ตรงไปอย่างเดียวนะครับก็จะถึง บ้านหนองไผ่นะครับ นี่เลยข้างๆอำเภอแล้วก็จะมีที่รับซื้อพวกพลาสติกต่างๆนะครับ ไปข้างหน้าก็จะมีแยกนะครับ แยก สี่แยกใหญ่เหมือนกันครับก็เลี้ยวขวา ไป แล้วถ้าถึงแยกนะครับเลี้ยวขวาไปตรงนะครับก็จะถึงอำเภอประโคนชัยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปบ้านยางนะครับอันนี้เราจะ ดิ่งไปตรงนะครับอันนี้อยู่หน้าอบตนะครับหน้าอบตน่าจะเป็นอบตโคกมะขามนะครับนี่เลยนะครับ เราก็ตรงไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขับไม่ถึงสองนาทีสามนาทีก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยอยู่ที่เราจะเหยียบความเร็วนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไปช้าๆนะครับไม่ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตรงแยกนะครับ ใครจะลัด เลี้ยวขวาเข้าประโคนชัยก็ถึงเลยนะครับไม่ต้องซิกแซกอะไรมากมายนะครับ ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับก็ถึง ประโคนชัยนะครับ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านยางนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับตรง ตรงนี้นะครับ ป้ายข้างหน้านี่นะครับ นี่ เลี้ยวซ้ายไปบ้านยางนะครับ เลี้ยวขวาก็เข้าตัวประโคนชัยไปบรรจบกันเหมือนเดิมนะครับ เส้นทางย่อยนะครับ นี่นะครับผมก็ตรงไปเลยนะครับถึงแยกก็ตรงไปเลยครับดูรถซ้ายขวาให้ดีแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะขับไปประมาณไม่นานนะครับประมาณไม่ถึง หนึ่งนาทีสองนาทีก็ถึง บ้านหนองไผ่เลยนะครับ ตรงไปนะครับเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ เส้นทางก็จะเป็นสี่เหลี่ยมบรรจบกันหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูเส้นทางหลักๆนะครับ ก็จะเข้าสู่หมู่บ้านนะครับจะมีเส้นปีกย่อยก็ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมบรรจบกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาที่หลักๆนะครับเข้าไปสู่ในตัวหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับก็บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ ตาม ฤดูกาลนะครับ ช่วงหน้าฝน หน้าทำนาก็จะเขียวขจีนะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วเหลือแต่ ตอข้าวและฟางนะครับนี่ถึงแล้วครับหนองไผ่ ใครจะแยกเลี้ยวตรงเลี้ยวขวาก็ไปบรรจบกันเหมือนเดิมนะครับตรงไปนะนี่ผมจะตรงไปเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ สู่หมู่บ้านแล้วก็เตรียมตัว เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ถึงแยกตรงนี้นะครับชะลอชะลอนิดหน่อยนะครับเลี้ยวซ้ายตอนนี้บรรยากาศก็สว่างขึ้นมากแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายภาพก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เลี้ยวซ้าย ตรงไปก็จะเห็นโรงเรียนบ้านหนองไผ่นะครับ นี่นะครับขับไม่ถึง สิบห้าวิก็ถึงแล้วนะครับเนี่ย หน้าโรงเรียนนะครับ หน้าโรงเรียนมีร้านค้านะครับ ตรงไปก็จะเป็นประตูโรงเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวานะครับ นี่หน้าโรงเรียนนะครับ ตรงนี้จุดหลักๆมอง เห็นกันแบบชัดเจนนะครับ ตรงไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไป หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ หมู่บ้านหนองบอนนะครับ เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ มี อุปกรณ์ ทำจากผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้หลายแบบหลายอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะแวะมาหามาชมนะครับ มาซื้อนะครับ นี่นะครับ ตรงมาตามเส้นทางเลยนะครับ จะเป็นเส้นทาง คอนกรีตก็มาเรื่อยๆนะครับ ดิ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแวะไหนนะครับ มาตามนี้เลยนะครับ จะเป็นบรรยากาศแบบ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาบรรยากาศดีนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะมี สัตว์เลี้ยงนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามเส้นทางเลยนะครับท่านผู้ชม เส้นทางอาจจะแคบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีรถติดนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งเลยนะครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าๆอากาศสดชื่นมากนะครับ ไปตามคอนกรีตอย่างเดียวเลยนะครับ ดิ่งไปนะครับ อาจจะมีโค้ง นิดโค้งหน่อยนะครับ โค้งมากนะครับ ก็เป็น ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเส้นทางนะครับ มีตรงบ้างคดเคี้ยวบ้างนะครับ ก็เราง่ายๆไปตามคอนกรีตนะครับ ไม่ถึง สิบนาทีก็จะถึงหมู่บ้าน หนองบอนนะครับ หมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ ตรงนี้อาจจะโค้งนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ก็เลี้ยวไปตามคอนกรีต มีโค้งตรงไหนก็เลี้ยวตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องแวะ ทางย่อยนะครับ โค้งไปตามเส้นทางนะครับ ง่ายมาก ข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็จะมีป่าบ้างนะครับ ป่า เป็นป่าเป็นทุ่งนาประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเขียวขจีของต้นไม้นะครับ ข้างทางก็จะเป็น ยูคาปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้งนิดหน่อยนะครับ ก็จะ เราจะยึดเส้นทางคอนกรีตเป็นหลักนะครับ ทางเข้าไปทุ่งนาก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ แสงแดดเริ่มเจิดจ้ามองเห็นทางชัดเจนนะครับ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงธันวานะครับ จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ มาตรงตามคอนกรีตเรื่อยๆนะครับ อันนี้ขับแบบไม่เร็วนะครับ ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่เป็นกลางวันเนี่ย ภาพก็ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม มาง่ายนะครับหมู่บ้านนี้ จะเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบ้านมายก ตาม ไร่ตามนาตามสวนก็มีครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นป่า นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เส้นทางก็ มาสบายนะครับ รถไม่ติดนะครับ ตรงไปเรื่อยนะครับ อันนี้จะเป็นแยกไปทางนู้นก็ไม่ต้องไปนะครับ ไปตามคอนกรีตล้วนๆเลยนะครับ เป็นทางลูกรัง เราไปตามคอนกรีตล้วนๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ข้างทางก็จะมีต้นไม้นะครับ ต้นกระถิน ต้นขี้เหล็ก นะครับ ไปตรงเรื่อยๆนะครับ คอนกรีตก็ ไม่ถึงกับขี้เหร่มากนะครับ ก็มาได้นะครับ เส้นทางรถไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นทาง เผื่อไม่ต้องไปเลาะไกลนะครับ จะเป็นทาง ลัดมาก็ได้นะครับ เนี่ยลัดมาง่ายๆนะครับ ไปตามตรงๆไปตามคอนกรีตนะครับ อาจจะมีโค้งตรง ข้างหน้าบ้างนะครับ นี่ครับ โค้งประมาณแบบนี้เลยนะครับ ขับไปตามเส้นทางคอนกรีตล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยโค้งนิด โค้งหน่อยนะครับ โค้งหักศอกก็ ไปตามนั้นเลยนะครับ เนี่ยดิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผิดนะครับ เพราะว่าเราจับ คอนกรีตเป็นหลักนะครับคอนกรีตเป็นหลัก ตรงไปนะครับ บรรยากาศทุ่งนาสงบนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็จะมีช่วงวัวควายนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ระวังเอานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่ถึง ห้านาทีนะครับ นี่นะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น แยกตัวทีนะครับตัวที ถึงแยกตัวทีนะครับ เป็นรูปตัวทีแล้วก็ถ้าไปขวาก็ ไปสู่เส้นทางนะครับ ไปอีกประมาณสามกิโลสี่กิโลก็จะถึงเส้นทาง บ้านกรวดประโคนชัยนะครับ แต่เราไม่ได้ไปเส้นนู้นนะครับ เราจะเข้าสู่หมู่บ้านหัตถกรรมนะครับ มี ชิ้นงาน ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ ถ้าใครสนใจมาเลือกมาซื้อมาหานะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ นี่ครับตรงไปตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ ไปถึงก็ชะลอนิดหน่อยนะครับ ก็เตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับ ขับไม่ถึง สองนาทีหนึ่งนาทีนะครับ ก็ เข้าถึงหมู่บ้านหัตถกรรมไม้หมู่บ้านหนองบอนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยข้างหน้าเป็น สามแยกนะครับ ก็จะเป็น แยกตัวทีเลยครับตรงนี้ ถ้าเราอยู่ มาจากอำเภอ ใหม่นะครับจากโคนชัยนี่นะครับ ถึงแยกแล้วนะครับเลี้ยวขวา ก็ไม่ใช่ครับเลี้ยวซ้ายโทษที เลี้ยวขวานี่ไปประโคนชัยบ้านกรวดนะครับ ตรงนี้ก็เราเลี้ยวซ้ายตรงไปนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ หกโมงนะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับ หกโมงเจ็ดโมงนะครับ ก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะเห็นสระใหญ่นะครับสระใหญ่ หน้าหมู่บ้านเลยนะครับ ก็ขับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ก็จะ มีนะครับ งานหัตถกรรมงานไม้หลากหลายชนิดใน ตามครัวเรือนนะครับ เข้าไปติดต่อสอบถามหรือสรรหานะครับ มี ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เลือกให้ชมกันนะครับอันนี้ก็พามาชมเส้นทางเส้นนี้นะครับเผื่อลัดมาง่ายๆนะครับ เส้นทางง่ายครับ แล้วมี บอกแบบนี้ด้วยง่ายนะครับ อันนี้เข้าถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ เนี่ยขับเข้าหมู่บ้านนะครับ ถึงกลางหมู่บ้านก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย